ไม่อยากไม่ได้เลี้ยงเราอาบน้ำมาเลยเด้อ
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ยังไงน้ำร้อน
วันนี้เราก็อยู่กับผมนะครับโฟกวันนี้เราจะมาเล่นมายคราฟเอาชีวิตรอด
ไปยังคึงค่อยอะ
ด้วยนี่
ยังไงอะจังหวัดเนี้ยยังไง ยังไงจังหวัดเนี้ย
คือเราไม่เหลือ
ฮะจังหวัดป่ะ
<laughs> ลำไยไหทองคำ
ฮะ จังหวัดป่ะ
แป๊บนึงนะครับ ลำไยไหทองคำ <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นในเซิร์ฟลำไยไหทองคำกันนะครับ
ลากเหมือนมันหรอ ลากแบบนี้อย่างเงี้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่มืด โอ้โห ได้ เฮ้ยเห็ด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  เห็ดเห็ดเฮ้ยเห็ดแดงกับเห็ดน้ำตาลพอดีเลยอีหนู
มัน
โอเคครับเรา
เอาจาน
ตอนแรกเราก็ต้องปีนไปตรงนี้ ตรงนี้แล้วปีนไปไหนต่อก็ตัดดิ
มันช่องนี้แหละ
เอ้า
ไปเรื่อยๆ
ทุบเล่นๆเฉยๆ
เอาเก็บแม่เก็บก่อนเก็บก่อนเร็ว
เอ้ยจ่าเฉย
กางมุ้งนั่น
แม่แม่แม่ทิ้งเร็วเร็ว
เฮ็ดเองรถ
เร็ว
ว่า
เร็ว เร็ว
ไปล้างบ้านเราไป
เล่นอะไร ว้ามันต้องเจอหมัดเทพเจ้าหมัดเทพพิภพครับนี่เป็นไงเป็นไง นี่เป็นไง
ช่วยพี่เอาไว้มากเกินไปเอาออกมาให้หมดเลย
ไม่ไม่ไม่
เนี่ย
เอาออกมาให้หมดเลย
เอ้ยเดี๋ยวเราอยู่บ้านเห็ดดีกว่า
มันเหลือตัวเดียว
เห็ดแดงนะครับเราจะอยู่บ้านเห็ดแดง อาหารอันโยคะของเราก็ต้อง ซุปเห็ด อาหารอันโยคะ เอาสักต้นเดียวก็พอแล้ว เอาแค่ต้นเดียวพอนะครับมันจะได้ไม่ต้องยาก โอเคต้นเดียวก็น่าจะคุ้มอยู่นะ
กาแฟแม่แก้วนี่กันเด้อ
คุ้มอยู่นี่
เดี๋ยวเอาไว้มันเย็นน้องแบงค์ได้ยินไหมนี่
ได้ตั้ง 21 โอ้แกะ
โทรมาเลยโทรมา
แป๊บนึงนะครับขอค้าแก้ก่อน แกละ จะมาแกทำให้ฉันดูแย่
ไม่ได้กินไหมเด็กขึ้นเนี่ย
ครับ เคบัวค่ะบัว พี่บ่าว โยโยพี่บ่าวพี่บ่าวโอ้ยไปไหนจะไปไหนนี่แน่
มันหมู ไม่นั่นแหละ
โอ้โหเห็ดแดงตรงนู้นไกลมากเลย
พอแล้วถิ่มรถ
แต่เราเอาตรงนู้นมา ไม่ตรงนั้นครับมันมีหลายที่ครับเห็ด ในป่านี้ผมชอบคือเห็ดแดงกับเห็ดน้ำตาล
ส่งกาแฟแม่ก่อนไม่แห้งแต่ลูก
เพราะว่ามันเพิ่มเยอะมากเลยครับ
เอา
อยู่บ้านนี้
พายุลูกไม่ก็มาลูกสี่ลูก
โอเค ได้อยู่นะ
มันจะขอสองลูก อันนี้ไปแล้วลูกเมืองจังเลย
เอาไปสลัด
สิ่งอายุขัยไม่เดียวเนี่ย
เ
เราเปลี่ยนเป็นสันเราอยู่มี กำลังได้ เอาเรื่องเกี่ยวกับว่าเวอร์เกิน
ที่มอง
มันแตกมันแตกมันจะอยู่ได้บ่คนตายบ่จนคนร้อยคนพันคน
ก็หัวเธอ หัวตายก็ฉัน
บ้า
โอเคครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตหาหิน
เครื่องอุดรแตกมันก็อยู่บ่ได้บ่จะคนตายเบิดนี่
หิน หิน หิน
ว่าทวิตมาสี่จังหวัด
หิน หิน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  คลิปนี้อาจมีคำ
อุดรไม่มีหรอก
อันนี้มากเลยนะครับ
แน่นอนกรุงเทพมีแน่นอน
มันเป็นของประเทศ
ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ
ต่างประเทศประเทศไทยมีแต่กรุงเทพต่างประเทศเดียว จากกัน
สี่
เสียง
ก็เป็น
จังหวัดไหมฮะ
ไม่ค่อยดีอ่ะ
30น้ำสิเกินไปเรื่อยนั่น
ภาคใต้น่ะโดนแน่นอน
ปีมวยคุยกันคนหัวรวยกระเทยรักผู้ชายก็หัวตายบอกฉันได้ไหมถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่
เอาเนี่ยขวดลงไป กันน้ำขึ้นมาชลบุรีนั่นตายแท้ อยู่มันสะอาดด้วยน้ำมันเปียก
สะอาด
ตัวกับหัวใจ
หมดจด
ไปหาหอด 11 โมงเด้อ
ที่ ฉันมันตาย
เที่ยงตีแม่
อยู่เคียงคู่กันแบบนี้มีเรื่องลอยไม่รู้ด
เริ่มเฮ็ดเวียกเลยเด้อ ส่งน้ำมันเหีมือ
นะมันนึงท้อและมี
ทำงานตอนเที่ยงไหนไม่มาบ่
สังไม่มีก็ขอนะ
ถ้าเที่ยงตอนเที่ยง
ทำงานตอนเที่ยง
ให้เธออยู่กับฉัน นานๆนะ อึบ อึบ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  เกรดคอมเพ นะครับบ้านเห็ดแดงนะครับ อยู่สบายแน่นอนนะครับ อึบ อึบเยี่ยม เดี๋ยวอดต่อนะครับชุบโอเคครับ
เอา ไปหาน้ำน้อง
สองรอบแล้วโอ้
ไปเปิดกูฉีดนอนฮักมึงเด้ คนทำมึงขี่แตกขี่แตนได้นี่ ไป
ขาออกเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยโยโยเออเออเฮ้ยหูฟังแตกโย
น้ำมันน้ำมัน
โอ้หูฟังใครไม่รู้
น้ำมัน
โอ้หูฟังแตก
โอ้
หูฟังแตกโอ้โอ้แตกแล้วโอ้อยู่ไหนวะโอ้
โอ้ยโอ้เจ็บด้วย
อ๋ออยู่นี่ โอ้
ไม่งั้นสึกกูมากิน
ผมจะเปิดหน้าตอน
กุ้ง
มีผู้ติดตาม100ขึ้นไปนะถึงผมจะเปิดหน้าเลย
สวาปามเลย
ก็ต้อง
ผมจะทิ้งใส่ผม10ตัวผมจะแกะทีเดียวแล้วผม
ก็เชีย
แกะทิ้งแล้วผมเคยกินทีเดียวเลยกินทีละ
10ตัวพ่ออยู่
บอก
ไปกินบุฟเฟ่ต์ก็ได้นะ
ไปกินทีละ3ตัวเงี้ย
2 4 6 8 800 800ตีว่าน้ำก็200ท่านนึงก็เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันดีกว่ามาสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าดี
น้ำมันกาแฟ
ไปย้ายข้าวของ เออมันเอาไว้อันนี้ตัดนี่หว่า
นี่ฟังนี่ประวัติ
กูเสียเวลา
ที่สุฟังไว้นี่ประวัติศาสตร์
ที่ดีนะ เออมาอยู่บ้านนี้
ยอดดีไม่อย่างนี้ แม่งสู้เสียตังค์เลยใช่ไหม
ยังไง
กูบอกแบ่งนี่ดีป่ะ
อุ่นอุ่น
โอเคครับ
นี่ยายไปปลูกแม่ก็ซอยยาให้ยาย
12ก็12 12โอเคครับ ทีนี้ผมรู้แล้วว่าพวกเห็นมันแน่เอาอันนี้ขุด ลูกหมู เอ้า หุย เรียบร้อย นี่ ฆ่าสัตว์ อุ้ย โอเคฆ่าหมูไปเรียบร้อย โอ้ย ชุบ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  ผมอยากเจอแตงโมครับ เพราะว่าผมจะมาปลูกนะแตงโมดี โอ้ย กินแตงโม โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห พิกแอคแตก เอามือเลยวะ โอ้ อยาก ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวหิว ปึ๊บ โอเค
เหี้ยโดนลัด
เกิดเธอแล้วผู้ชาย โอ้ นี่ครับ จุดที่เราจะสร้างแหล่งม้า นี่เป็นไงมึง เกมเศรษฐี สร้างแหล่งม้า นี่ครับ <laughs> ต้องสร้างแหล่งม้า นี่ พื้นที่สร้างแหล่งม้าของเรา เอามาอีกสอง โอ้ย จะมืดแล้ว มีแกะอยู่ตัวเดียวเนี่ย โอเคครับ แนวร่มรื่นก่อนนะครับ จุ๊บ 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 กูว่าผิดแนว กูจะอยู่แนวนี้
อาซาโนะ ทาคุมิโนคามิ เจ้าแห่งเมืองอาโค โชกุนโทคุกาวะ ท่านผู้ครองทุกแว่นแคว้นและเหนือแผ่นดินญี่ปุ่น ขอบคุณสำหรับการต้อนรับ อาซาโนะ
น้ำฮ้อน
โอ
แม่ง น้ำฮ้อน
นี่ครับ เราก็จะเอาเป็น
ไป
โอเคครับ เสร็จแล้ว ทำประตูเดียวนะ นี่แหละบ้านที่ดีของเรานะ วางมันสลับกันด้วยกันนะครับ อะไรวะ เข้ามาไม่ได้ ตีก็ตีไม่ถูก ก็ไม่ตั้งใจสิ ลาลา ลา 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 ลา
ข้าอยากจะดูการประลองแล้ว
อู้ อู้ ได้เหล็กด้วย โอเคครับ ว่าจะได้ ตีก็ตีไม่ถูก ตั้งใจ วิ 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 ดูในวงกลม
เอาไว้ใต้ตีนแม่นี่
ท่านผู้ชมจะเห็น
ในซ่อง
ที่ผมเล็งอยู่ ปี๊ด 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 อู้ โดนยิงแล้ว ปี๊ด ระวังเด้อ โดดข้าม มาข้ามอีก โอ้ยหาความรักความเมตตา เฮ้ย นี่แหละบล็อกของคนเทพ แค่นั้นถึงจะใช้ได้ โอ้ยจะโดนยิงอยู่แล้วฟิว ฟิว
เอางงดิ
คอมโบ คอมโบ
บ้าไปแล้ว
มันคือค่ำคืนที่หนาวเหน็บ
แสดงว่ายอดฝีมือของเจ้า
และไม่มีใครบนโลก
เออว่า
เออนั่นไง ไม่หนาวเหน็บแล้วครับ เอ้ยกูโปรปะเนี่ย แม่งรู้ทิศทาง
ยาสุโน่
เออเดี๋ยว
โหดดับแม่มึง ไปตามคน ไม่มีเวลา
คนอะไรจะไปโชคดีป่านนั้น ขุดมาก็เจอถ่านเลยแฮะ
ซามูไร
พูดดี
โชคดีมากเลยนะ
ๆน้องมาใส่กางเกงให้ตีงับตีงับใส่หน้ากูนะบอกเขาเลย
เอ้า
ไปได้ก็ได้ดอกเด้อ
โอ้โหย คนอะไรมันจะโชคดีป่านนั้น
นักสู้ของท่าน
พูดนี่มาเลยนะ ถ่าน
ไปทำได้เรากินเรากินนอนปิดไฟก่อน
เหล็กไหล ขอเหล็กแต่เสียด้วยถ่าน ขอถ่านแต่เสียด้วยเหล็ก
พระเอกมาสู่เด่น
มันคืออะไรกันแน่ แบบตรงนี้คือห้องลับ ก้อนกรวด
มันโตคนละตัวนั่นเด้อ
แล้วเลยจะขึ้นได้ไง นี่ไงใช้ดินไง โอ้มาใช้ดิน แต่ว่าเราจะปีนขึ้นยังไง เออ บันไดแบบ รู้อยู่แต่ว่าจะขึ้นไปเอาไง เออบ้านมึงดีไม่ต้องเออละ เออสักกูจะกลายเป็นนายเออแล้วเนี่ย เออมาพ่อเหรอแซ่บ